ตามดูผู้ใหญ่บ้าน EP 9 25 กุมภาพันธ์ 2567 จิตอาสา ที่กองขยะหมู่ที่ 3 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลีจาก ช่อง YouTube ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่ 4 ครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาที่ ชุมชน หลังวัดน้ำแดงนะครับ ครับ หลังวัดน้ำแดงนะครับ ก็จะมีชุมชนอยู่ นะครับ แล้วก็ตรงกลางๆชุมชนนะครับ เข้ามากลางๆซอยนะครับ ก็จะมีสนามเด็กเล่น แล้วเป็นพื้นที่ที่เทศบาลเมืองบางแก้วนำถังขยะขนาดใหญ่มาวางไว้นะครับ เพื่อให้ชาวบ้าน เอาขยะ มาใส่ที่ถังใหญ่นะครับ แล้วก็จะใช้รถ มายกขึ้นนะครับ นานๆมานะครับ พอเวลาล่วงเลยมา ขยะก็จะอยู่นอกถังนะครับ แล้วก็จะกองรวมกันเยอะมากนะครับ ทั้งเศษไม้ เศษเฟอร์นิเจอร์เก่าที่เอามาทิ้งนะครับ ครับวันนี้นะครับทาง ชมรมบางแก้วรวมพลังจิตอาสานะครับ ก็ได้มารวมกันที่นี่นะครับ เพื่อ ทำการเคลื่อนย้ายขยะนะครับ ออกจากชุมชนนะครับ ครับวันนี้ก็มากันตั้งแต่เช้าเลยครับ 7 โมงเช้านะครับ ของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลูกติดอีกแล้ววันนี้ลูกติดอีกแล้ว
มุมนี้ครับ น้อยมุมนี้สวยกว่า พอยืนตรงนี้ครับ
ตรงไหนไม่ย้อนแสงอ่ะ
เอาระวังรถหน่อยระวังรถหน่อย
ใหญ่เชิญถ่ายได้เลยค่ะอย่าหนู
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยววิ่งไป
ถ่าย
มาทำไม มาทำไม
เอองี่เง่า
นี่เงาไปเงานี่
ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่4 YouTube
อันนี้นึกว่าช่องสี่บางขุนพรหม
ไม่ใช่ ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่4
ผู้ใหญ่ดีหมู่สี่
จ้า